สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวตลาดนัด โอ้ ไม่ใช่ตลาดนัดค่ะ nightmarket ที่เอ่อดานังนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะมีนี่ค่ะอาหารทะเลนะคะ ทุกคนนะคะ
Bánh bao đặc biệt, bánh bao đây.
นี่ค่ะทุกคน เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะมีขายอาหารคล้ายๆกันนะคะ ทุกคนบาร์บีคิวนะคะ แล้วก็พวก
Combo two red house today if you want.
พวก lobster นะคะ
Hello you.
นี่นะคะทุกคน เป็นอาหารนะ คะ
Chicken bacon, spring roll, bacon roll.
นี่ค่ะ อาหาร lobster กุ้งมังกรอาหารทะเลสดๆเยอะแยะมากมายนะคะทุกคน
Coconut mango.
นี่ค่ะทุกคนเอาไหมที่รักอันนี้
Hello, have bánh mì mango sticky rice.
เอาไหมเอาเปลี่ยนเนาะอันดิ
Bánh mì. Fried rice, fried noodle and
ค่ะทุกคนเราก็จะมากินอาหารนี่ค่ะบันมีนะคะนี่ค่ะ
Đó, bánh mì thập cẩm. Ê, có làm không?
นะคะทุกคนเราก็มาเที่ยวชมนะคะ ก็คล้ายๆบ้านเราละค่ะทุกคนก็ทุกคนก็อยากขายของนะคะนี่ค่ะ ก็มาต่อกันค่ะ ก็นี่แหละค่ะ อาหารทะเล lobster มีแล้วก็มีพวกบาร์บีคิวนะคะนี่ค่ะบาร์บีคิวนะคะต่างคนต่างขายค่ะทุกคนสนุกสนานกันไปนะคะทุกคนนี่ค่ะบางที่ก็ขายเป็นกิโลนะคะทุกคนนี่นี่ก็เป็นอาหารต่างๆนะคะบางตัวก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะนี่ค่ะทุกคนวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยว nightmarket นะคะที่ดานังกันนะคะนะคะนี่ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะขอบคุณ
Barbecue, barbecue vegetable.
ทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน